เรื่องราวต่อไปนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ปริศนาอาชญากรรมที่ครอบคลุมระยะเวลาหลายทศวรรษ ซึ่งเผยให้เห็นถึงความโหดร้ายของมนุษย์ ความสูญเสียที่ไม่อาจลืมเลือน และความมุ่งมั่นของครอบครัว รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ไม่ยอมให้ความอยุติธรรมจางหายไปตามกาลเวลา ด้วยพลังของเทคโนโลยีนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ และการสืบค้นสายพันธุ์ คดีคาราคาซังที่ครั้งหนึ่งดูเหมือนจะไร้ความหวังได้ถูกนำกลับมาสู่แสงสว่าง พร้อมทั้งมอบคำตอบที่ทั้งโล่งใจและขมขื่นให้กับผู้ที่รอคอยความยุติธรรมมาเนิ่นนาน และคุณกำลังฟัง Redfile Podcast คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีการกล่าวถึงเหตุการณ์รุนแรง อาชญากรรม และการเสียชีวิต ซึ่งอาจกระทบต่อจิตใจของผู้ฟัง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ เรื่องราวของแดเนียล โฮชิน มาริซา แพตตัน เมลิซา ยีน อัลเลน อวิลา และเวนแพรต เผยให้เห็นถึงพลังของเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ในการไขคดีคาราคาซังที่ค้างคามานานหลายทศวรรษ แต่ละคดีเต็มไปด้วยเรื่องราวโศกนาฏกรรม ความพยายามของตำรวจ และความหวังของครอบครัวที่รอคอยความยุติธรรมให้กับผู้ที่เสียชีวิต ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว ไปฟังรายละเอียดของเคสที่หนึ่งกันเลย แดเนียล โฮชิน เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เป็นลูกสาวของเชอริล โฮชิน เธอได้รับฉายาน่ารักน่ารักว่าเดนนี่ ตั้งแต่เด็ก เดนนี่เป็นที่รักของแม่ และความผูกพันของทั้งสองคนนั้นแข็งแกร่งมากๆ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก แดเนียล วัย สิบห้า ปี ออกจากบ้านในเมืองเบลเกรด รัฐมอนแทนา เพื่อไปตกปลาที่ Cambridge Fishing Access จุดยอดนิยมที่เธอไปบ่อยๆ มันควรจะเป็นวันพักผ่อนเงียบๆริมน้ำ แต่สิ่งที่เริ่มต้นจากการไปเที่ยวธรรมดานั้น กลับกลายเป็นปริศนาสยองขวัญ เมื่อแดเนียลไม่กลับบ้านในวันนั้น ทีมค้นหาพบรถกระบะของเธอจอดอยู่ใกล้กับจุดตกปลา รถไม่ได้ล็อก และไม่มีร่องรอยของการต่อสู้ แต่ตัวแดเนียลนั้นหายไป ผ่านไปหลายชั่วโมง เมื่อแสงสว่างเริ่มมืดลง การค้นหายิ่งเข้มข้นขึ้น ด้วยความกลัวต่อความปลอดภัยของเธอ และในที่สุด ความกลัวนั้นก็เป็นจริง เมื่อพบร่างที่ไร้วิญญาณของแดเนียล นอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำตื้นไม่ไกลจากรถของเธอ หลักฐานการถูกทำร้ายชัดเจน และการตายของเธอนั้นช่างน่าสยดสยอง เธอถูกกดหัวลงในพื้นโคลนจนขาดอากาศหายใจ นักสืบพบว่าเธอถูกทำให้ขาดอากาศหายใจโดยกดหัวลงไปในโคลนจนตาย คำถามว่าใครเป็นคนฆ่าแดเนียลยังคงไร้คำตอบมาเกือบ ยี่สิบแปด ปี แม้คดีนี้จะกลายเป็นคดีปริศนา แต่สำนักงานในอำเภอไม่ยอมให้คดีนี้ถูกลืมไป ในปี สองพันสิบเก้า พวกเขาเปิดคดีใหม่ ด้วยความหวังว่าเทคโนโลยีนิติวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้านั้นจะช่วยปิดคดีนี้ได้ หลักฐานที่เก็บรักษาไว้ถูกส่งไปยังห้องปฏิบัติการในแคลิฟอร์เนีย เพื่อวิเคราะห์อย่างละเอียด ดี เอ็น เอ ถูกเปรียบเทียบกับฐานข้อมูลของ เอฟ บี ไอ แต่ก็ไม่พบการจับคู่ แม้ผลลัพธ์จะน่าผิดหวัง นักสืบยังคงมุ่งมั่น และหันไปใช้เครื่องมือใหม่ๆ การสืบค้นสายพันธุ์ ด้วยคำสั่งศาล พวกเขาเข้าถึงฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ขนาดใหญ่ และในที่สุดก็พบการจับคู่ที่นำไปสู่พอล ฮัตชินสัน ชายวัย ห้าสิบห้า ปี ในเมืองดิลลอน รัฐมอนแทนา ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นักสืบไปพบกับฮัตชินสันที่บ้าน เขาดูตื่นตระหนกและประพฤติตัวแปลกๆ ซึ่งทำให้เกิดความสงสัยว่าเขากำลังซ่อนอะไรที่น่ากลัวไว้ เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากการสอบปากคำวันที่ เก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานั้น ฮัตชินสันได้ลงมือปลิดชีพตัวเอง ทำให้โอกาสได้คำสารภาพเต็มๆนั้นสิ้นสุดลงไป แต่คดีนี้ยังไม่จบ นักวิเคราะห์ยืนยันว่า ดี เอ็น เอ จากคดีของแดเนียลตรงกับฮัตชินสันอย่างชัดเจน การค้นพบนี้มาพร้อมกับความโล่งใจและความโศกเศร้า ครอบครัวของฮัตชินสัน ซึ่งไม่รู้เรื่องอดีตของเขา พวกเขาตกใจและเสียใจอย่างมาก เขาทำงานให้กับ Bureau of Land Management ยี่สิบสอง ปี มีลูกสาววัย ยี่สิบ ปี และลูกชายที่เด็กกว่านิดหน่อย ซึ่งในช่วงที่เขาก่อเหตุสังหารแดนนี่นั้น เด็กทั้งสองคนยังคงเป็นนักศึกษาที่มอนทานาสเตท สเตฟานี มอลเลต น้องสาวของเดนนี่กล่าวว่า ถึงแม้คนนี้จะไม่ได้ขึ้นศาล แต่ฉันไม่สงสัยเลย ว่าเขาคือคนที่ทำร้ายพี่สาวฉันอย่างรุนแรง เมื่อถึงเวลาต้องเผชิญหน้ากับความผิด เขาเลือกที่จะจบชีวิตตัวเอง เขารู้ตัวว่าผิด และไม่กล้าเผชิญหน้ากับครอบครัวของฉัน หรือว่าครอบครัวของตัวเอง เธอบอกว่า ยี่สิบแปด ปีนั้นนานเกินไป และเธอต้องต่อสู้อย่างหนักเพื่อความยุติธรรมให้กับพี่สาววัย สิบห้า ปี คริสซี่ ภรรยาของฮัตชินสันกล่าวว่า เราเสียใจมากที่รู้ข่าวนี้ และขอส่งกำลังใจไปยังครอบครัวของแดเนียล ดีใจที่พวกเขาจะได้ปิดเรื่องนี้สักที ครอบครัวเราก็เสียใจจากการที่พอลจบชีวิตตัวเอง ใน ยี่สิบสี่ ปีของการแต่งงาน ไม่เคยมีวี่แววว่าเขาจะมีเรื่องแบบนี้เลย ข่าวนี้ทำให้เราเจ็บปวดมาก ขอพื้นที่ให้เราได้จัดการกับความสูญเสียนี้บ้างนะ ในปัจจุบันแม้ว่าคดีของเดนนี่นั้นจะปิดลงแล้ว แต่ตำรวจยังคงสืบหาความเชื่อมโยงของเขากับคดีปริศนาอื่นๆ ที่อาจจะมีมากกว่านี้ เมลิซา แพตตัน เกิดวันที่ เก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เธอเป็นลูกของคาร์ลและนอร์มา แพตตัน เติบโตใกล้กับแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย เธอสนิทกับพี่สาวซึ่งชื่อว่าทีน่า บุคลิกของเมลิซานั้นมีเสน่ห์ เธอเป็นคนร่าเริง ใจดี และไว้ใจคนง่าย หลังจบมัธยม เธอแต่งงานกับคริสโตเฟอร์ วูฟเฟนบาเกอร์ แฟนหนุ่มที่คบมานาน และย้ายไปอยู่อีกส่วนของแอตแลนตา ทั้งคู่มีลูกสองคน คือโจอี้และคริสซี่ เมลิซาเป็นภรรยาและแม่ที่ทุ่มเท การติดต่อครั้งสุดท้ายกับพ่อแม่ คือวันขอบคุณพระเจ้าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทางโทรศัพท์จากบ้านของปู่ย่าของคริสโตเฟอร์ เธอพูดถึงแผนคริสต์มาสที่ทำให้ครอบครัวคิดว่าทุกอย่างปกติ แต่เมื่อเธอไม่มาในวันหยุดและพลาดวันเกิดแม่ในกุมภาพันธ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครอบครัวเริ่มกังวล นอร์มาไปที่บ้านของเมลิซาแต่เพื่อนบ้านบอกว่าคริสโตเฟอร์และครอบครัวนั้นย้ายไปอย่างลึกลับหลังคริสต์มาสโดยไม่มีร่องรอย คริสโตเฟอร์ไม่แจ้งความคนหายหรือบอกกับครอบครัวของเมลิซาความเงียบของเขานั้นน่าสงสัย โดยเฉพาะเมื่อเขามีประวัติเคยทำร้ายร่างกายเมลิซาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พบศีรษะที่ถูกตัดและฟอกขาวในถังขยะใกล้กับเอวอนเอเวนิว และกว่าหนึ่งเดือนต่อมาในวันที่ สาม มิถุนายน พบชิ้นส่วนศพเพิ่มเติมในถังขยะอีกหลายแห่ง ชิ้นส่วนถูกห่อในถุงขยะสีดำอย่างระมัดระวัง แต่ไม่มีลำตัว นักสืบพบว่าน่าจะใช้เลื่อยตัดศพ ซึ่งบ่งบอกถึงการกำจัดศพที่โหดร้ายและรอบคอบ จุดที่พบศพนั้นอยู่ใกล้กับบริษัทกระจกที่คริสโตเฟอร์ทำงานในช่วงปลายยุค เก้าสิบ เขาถูกไล่ออกเพราะสงสัยว่าขโมยเลื่อยไฟฟ้า ซึ่งอาจใช้ในการตัดศพ ความใกล้ชิดของสถานที่และประวัติของเขาทำให้เกิดความสงสัยนี้ ในปี สองพันสาม การวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ยืนยันว่าชิ้นส่วนศพนั้นเป็นของเมลิซาโดยใช้ตัวอย่างจากคาร์ล แพตตัน พ่อของเธอ ซึ่งถูกจับในคดีอื่น การค้นพบนี้ทำให้ครอบครัวได้ปิดเรื่อง แต่ยังเผยว่าคาร์ลเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่สังหารคนมาแล้ว ห้า คนในจอร์เจีย ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมถึงคดีฟลินต์ริเวอร์อันโด่งดัง เขารับสารภาพในปี สองพันสาม และถูกจำคุกตลอดชีวิต แม้ว่าคาร์ลจะถูกสงสัยในคดีของเมลิซาแต่หลักฐานยืนยันว่าเขาอยู่ในคุกตอนที่เธอนั้นได้หายตัวไป ทำให้เขานั้นหลุดจากการเป็นผู้ต้องสงสัย ความสนใจหันกลับมาที่คริสโตเฟอร์ แต่ตำรวจขาดหลักฐานชัดเจนในการตั้งข้อหา ในปี สองพันยี่สิบสี่ ตำรวจเปิดคดีใหม่ด้วยเทคนิคใหม่ หลักฐานชี้ไปที่คริสโตเฟอร์อย่างชัดเจน ในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เขาถูกจับได้ที่บ้านในกริฟฟิน รัฐจอร์เจีย โดยเขาพยายามซ่อนตัวหลังเครื่องอบผ้า ซึ่งยิ่งทำให้สงสัยว่าเขามีอะไรซ่อนเอาไว้ ถัดมาในวันที่ หก สิงหาคม เขาถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเมลิซานักสืบเชฟเพิร์ดที่ดูแลคดีนี้บอกว่าคริสโตเฟอร์เป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่แรกแล้ว และหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้จับกุมได้ แต่เขาไม่เปิดเผยรายละเอียดเพื่อรักษาความสมบูรณ์ของคดี ครอบครัวของเมลิซารู้สึกถึงความยุติธรรมที่ขมขื่น นอร์มาแม่ของเธอบอกว่าในที่สุดเราก็ทำได้ เขาถูกจับแล้ว ตอนนี้แค่ต้องผ่านด่านสุดท้ายเพื่อให้เขาถูกตัดสินคดี เธอบอกว่าคำสุดท้ายที่พูดกับลูกสาวคือ แม่รักหนู หนูรู้นะว่าแม่อยู่ไหนถ้าต้องการ ทีน่าพี่สาวของเมลิซาบอกว่าเรารู้ตั้งแต่วันแรกแล้วว่าเป็นคริสโตเฟอร์ ไม่เคยสงสัยเลย เขานั่นแหละคือคนทำ เธอหวังว่าคนที่อยู่ในสถานการณ์ความรุนแรงในครอบครัวนั้นจะสามารถออกมาได้ และก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเผชิญหน้ากับเรื่องราวแบบนี้อยู่ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด หญิงสาววัย สิบเก้า ปี เมลิซา จีน อันเลน เอวิลา เธอตั้งครรภ์ เหตุการณ์ที่ควรจะเป็นความสุข แต่ในช่วงนั้นเธอค่อนข้างที่จะพบมรสุมชีวิต รายละเอียดชีวิตของเธอในช่วงนั้นคลุมเครือ ทำให้มีคำถามมากมาย การตั้งครรภ์มาจากความสัมพันธ์ หรือว่าปัจจัยซับซ้อนอย่างอื่น ความไม่ชัดเจนนี้เพิ่มความลึกลับและโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ในเดือนตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ชายที่ค้นถังขยะเพื่อหาของรีไซเคิลที่ลาเซียร่าเอเวนิวในริเวอร์ไซด์รัฐแคลิฟอร์เนีย พบศพทารกแรกเกิดหญิงในถังขยะ สำนักงานชันสูตรศพยืนยันว่าทารกนั้นถูกสังหาร แม้ตำรวจจะพยายามสืบสวน แต่ก็ไม่พบตัวตนของผู้เป็นแม่หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเลย คดีนี้จึงกลายเป็นคดีปริศนาอีกคดีหนึ่ง ผ่านมาจนถึงในปี สองพันยี่สิบ หน่วยที่รับผิดชอบคดีลึกลับของตำรวจริเวอร์ไซด์ร่วมมือกับทีมระดับภูมิภาค และองค์กร Season of Justice หวังว่าเทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ขั้นสูงนั้นจะช่วยระบุตัวแม่ของทารก ความพยายามนี้สำเร็จเมื่อ ดี เอ็น เอ ชี้ไปที่เมลิซา จีน อันเลน อวิลา หลังจากตามหามานาน ในวันที่ เจ็ด สิงหาคม ในปี สองพันยี่สิบสี่ อวิลา วัย ห้าสิบห้า ปี ถูกจับที่เชลบี้ รัฐนอร์ทแคโรไลนา ด้วยความร่วมมือจาก ยู เอส Marshals เธอถูกส่งตัวกลับไปที่ริเวอร์ไซด์ และถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมลูกทารกของตัวเอง เธอถูกคุมขังที่ Larry D. Smith Correctional Facility และวงเงินประกันสูงถึง หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ หลักฐาน ดี เอ็น เอ จึงเป็นกุญแจสำคัญที่ไขคดีนี้ได้สำเร็จนั่นเองครับ เวน แพรต ชายวัย ยี่สิบสี่ ปี เขาทำงานที่ปั๊มน้ำมันเอ็นโค บนถนน ยู เอส Highway หมายเลข สี่สิบเอ็ด ในเมืองเวนิเบโก รัฐวิสคอนซิน เขาเป็นคนใจดี และเป็นสามีที่รักแมรี่ภรรยาของเขามาก ในคืนวันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม คืนนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ในตอนนั้นเวนอยู่ที่บ้านดูทีวีอย่างผ่อนคลาย จนกระทั่งสองทุ่มสี่สิบนาทีมีรถมาจอดที่ปั๊ม เขาออกไปเติมน้ำมันที่หัวจ่ายตามปกติ โดยไม่คิดว่าจะเกิดอะไรนอกจากงานที่ทำประจำ เมื่อเวนไม่กลับบ้าน แมรี่เริ่มกังวล เธอไปที่ปั๊มและพบว่าสถานที่นั้นเงียบผิดปกติ เธอเจอร่างของเวนนอนคลุมผ้าห่มในห้องด้านหลัง เขาถูกแทง ห้าสิบสาม ครั้ง การโจมตีที่โหดร้ายนี้ทำให้แม้นักสืบที่มีประสบการณ์นั้นยังช็อก ความรุนแรงบ่งบอกถึงความโกรธส่วนตัว แต่มีหลักฐานสำคัญคือเลือดที่ไม่ใช่ของเวน ซึ่งบ่งชี้ว่าคนร้ายนั้นอาจจะบาดเจ็บ การสืบสวนต้องเผชิญกับอุปสรรค ไม่มีรายละเอียดเพิ่มเติม และคดีนี้กลายเป็นคดีลึกลับอีกคดีหนึ่ง ในปี สองพันสิบเอ็ด คดีถูกเปิดใหม่ โดยใช้เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ขั้นสูง ผ้าห่มที่คลุมศพถูกตรวจพบ ดี เอ็น เอ ผสมในปี สองพันสิบห้า แต่ความซับซ้อนของตัวอย่างทำให้ไม่สามารถค้นหาในฐานข้อมูลแห่งชาติได้ คดีนี้จึงหยุดชะงักอีกครั้ง ถัดมาในปี สองพันสิบแปด ศาลได้ออกหมายจับวิลเลียม ด็อกสเตเตอร์ ชายวัย แปดสิบสอง ปี จากโบลเลอร์ รัฐวิสคอนซิน เขาเป็นผู้ต้องสงสัยตั้งแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม และมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาปรากฏในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด และ สองพันยี่สิบสอง แต่จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เทคโนโลยี ดี เอ็น เอ ใหม่จากโซเรน และไซเบอร์เจเนติกส์ ยืนยันว่า ดี เอ็น เอ ของด็อกสเตเตอร์ ตรงกับที่พบในผ้าห่ม และการค้นพบในวันที่ สิบหก กรกฎาคม ของปี สองพันยี่สิบสี่ ก็เป็นการปิดฉากคดีหลังผ่านไป หกสิบเอ็ด ปี แม้ว่าด็อกสเตเตอร์จะเสียชีวิตในปี สองพันยี่สิบสอง สำนักงานนายอำเภอวินนิเบโกปิดคดี โดยยืนยันว่าหากเขายังมีชีวิตอยู่ เขาจะถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม การปิดคดีนี้ให้ความรู้สึกถึงการปิดฉาก แม้ว่าความทรงจำเกี่ยวกับการตายของเวนนั้นจะยังคงอยู่ก็ตาม และนี่คือ สี่ คดีที่ถูกไขปริศนา ซึ่งนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิดได้ในที่สุด เพื่อนๆฟังจบแล้ว มีความรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับ อย่าลืมพิมพ์แสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย ทางช่อง Redfile Podcast ไม่สนับสนุนการใช้ความรุนแรง ไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามนะครับ เราขอนำเสนอในเชิงข่าวและสารคดี เพื่อให้ทราบและเป็นกรณีศึกษา ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Redfile Podcast และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของทางช่องเราด้วยนะครับ วันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ สวัสดีครับ